นี่ฮัลโหลโชเฟอร์ ตอนนี้กำลังจะไปไหนกันดีเอ่ย
ไป Shopping จ้า
ไป Shopping นะคะ เราวันนี้เราตัดสินใจเช่ารถขับกันหนึ่งวันนะคะ รถคันนี้ประมาณ สี่พัน กว่าบาท รวมจุกจิกจุกจิกก็ประมาณตีว่า ห้าพัน จริงๆต้องบอกว่าถูกมากเลยนะ เพราะว่าเราไปกันทั้งหมดหกคนผู้ใหญ่สี่เด็กสอง ก็เช่าคันใหญ่หน่อยมันก็เลยราคาสูงนิดนึง ถ้าคันเล็กกว่านี้ก็ ถูกกว่านี้
จะมีอะไรช็อปบ้างที่นี่เอาเด็ดเขาบอกของถูก
ใช่ เดี๋ยวตามกันดูเนาะ เราอยู่กันที่ Outlet แล้วนะคะ ชื่อ Woodbury Outlet ค่ะ
อ๋อ วันนี้ตั้งใจซื้ออะไรคะ
วันนี้ต้องไปซื้อเยอะแยะไปหมดเลยกระเป๋า เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าโค้ชมาอเมริกาต้องกระเป๋าโค้ชค่ะ Outlet ถูกมาก
อ๋อ
แต่ว่าสินค้ามันก็จะไม่เหมือนกันนะป๊าป๊ากระเป๋าฉีกแน่ๆ
โอเคค่ะ ค่ะ เป๋าฉีกเลยอะค่ะ แย่แล้วค่ะ
หาย
อะไรนะ
กระเป๋าหาย
กระเป๋าอะไรหายคะ
กระเป๋าเดินทางหาย
กระเป๋าเดินทางหายอะ
เฮ้ย
แล้วเจ๊จะซื้ออะไรคะ
ไม่รู้
เฮ้ยอะไรอะทำอะไรกันอะ
เก้าอี้โยก
ฮะ
เก้าอี้โยก
อะคืออะไรคะ คืออะไรคะ
เก้าอี้โยก
เก้าอี้โยกอ๋อ โอ้สบายเลย
อ่า ถึงแล้วนะคะ ร้านเป้าหมายเบอร์หนึ่งของเรา แล้วซึ่งก็คือร้านโค้ชนั่นเองตาม
มามานี่
มันมันลดน้อยอ่ะ ทุกทีป๊าป๊าซื้อมันลดห้าสิบป่ะ
หืมมันก็มีเป็นรุ่นๆละมั้ง
สองร้อยห้าสิบเหรียญลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็นไงได้บ้างยัง
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูก อะไรอ๋อเนี่ยนี่อะไรอ่ะ
กระเป๋าลายใหม่ลาย
ฮะ เฮ้ยกระเป๋าไม่มีแพ็คแมนด้วย
ลายแพ็คแมนน่ารักดี
เหรอ แล้วแล้วเวลาเราซื้อไปเราต้องให้จุดมันกินมะ
ไม่
ฮะ
ต้องให้จู
<laughs> ไม่ใช่เหรอไม่เหมือนเกมเหรอ
เชอรี่ก็ไม่ต้องให้
ยุคใหม่งงเลย
อ๋ออ้าว
ป๊าป๊ากระเป๋าเชอ
อะไรอ๋อนี่ก็มีเหรอนี่เชอรี่ไง
กินกินนะ
ฮะอ๋อกินกินเนี่ย
ไม่ความดีงามคือมันใช้ได้สองด้านด้วยป้าดูเด็ก
อ๋อกลับด้านได้เหรอ
กับในนอกได้
อ๋อ
เออป๊าป๊าถ้า
อ๋อเต็มเลยเต็มเลยเออ
ป้าว่าป๊าป๊าถ้าจะถูกใจใบนี้นะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้ ซื้อของไม่ต้องดูราคาเลยเหรอคะรวยนะคะ
เดี๋ยวถามเขาดู
อ๋อ
อันนี้ราคาเต็มมันสามร้อยเก้าสิบห้าเหรียญอะ
สามร้อยเก้าสิบห้าหมื่นกว่า
แต่ไม่ถึง
อ๋อ โอ้กายเอาใบนี้เหรอ กายถือกระเป๋าเหรอโอ้ยกินเหรอโอ้อย่าไปกัดเขานะเออ อันนี้อยู่หน้าร้านอะไรลูกอันนี้อยู่หน้าร้านอะไร ดิสนีย์เหรอกายร้านดิสนีย์
ใช่
เข้าไปดูเร็วปะ
แล้วอ่ะ
เข้าไปดูเร็ว ต้องมีของเล่นเยอะแน่เลยผักลูกผัก
ดึงเหรอ
ดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง ไปไปดูสิ โอ้ยมีชุดเจ้าหญิงด้วยอ่ะ ฮะมีอะไรบ้างคะ เฮ้ยนี่มันโปเกมอนเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หญิง
เจ้าหญิงเหรอโอ้ยเจ้าหญิง ตัวไหนน่ารักอ่ะฮะ หืม
เอ๊ะ
อะไรคะเนี่ย
กระต่าย
จูดี้เหรออ๋อนี่เรื่องซูโทเปีย
ใช่
อ่า
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน สิบเหรียญ
มาดูทางนี้กันอุ้ยมีโซเฟียด้วย
อ่านี่อะไรคะ ฮะ โซเฟีย the First เหรอ ฮะนี่อะไรคะ
น่ารัก
อืมเจ้าหญิงอีกแล้วอันนาเอลซ่า
เจ้าหญิงเยอะมากโอ้โห
อ๋อนี่ชุดชุดอะไรอ่ะลูกนี่ชุดเจ้าหญิงใหม่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่สาย
อืมโอ้ นี่หมวกหมวกโจรสลัดโอ้นี่ชุดเจ้าชายนี่ นี่ชุดปีเตอร์แพนกาย กายไปไหนแล้วกายนี่ไง
ปีเตอร์แพนกับทิงเกอร์เบล
ปีเตอร์แพน นี่ มีกัปตันฮุกด้วยนะนี่ดูสิเนี่ยเนี่ย
เออ
ฮะใช่เปล่าตะขอ
ตะขอ
ฮะ
โอ้
<laughs> ฮะใช่ป่ะมีเสียงด้วยนะถ้าสมมุติว่าแกว่งอ่ะ เออดาบอ่ะเห็นป่ะ เออกัปตันฮุ
เฮ้ย มีธนูด้วยอ่ะ
ก ไหนมีธนูด้วยเหรอโอ้ปีเตอร์แพนชุดปีเตอร์แพน
ธนู ธนูมีดาบ ธนูแล้ว
นี่นี่ชุด Star Wars เหรอดูสิ ใช่ไหม
หนู
Star Wars
มีสตาร์เออ เออ มีนี่นี่ด้วย
อะไรอ่ะลูกโอ้นี่อะไรเอเวนเจอร์
เอเวนเจอร์ไว้เปลี่ยนตัวไว้เปลี่ยนตัว
เออ อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะลูกฮะ
นี่น่ารัก
ฮะ
อุ้ยพี่คุณน่ารัก
เฮ้ย
นี่
อุ้ยนี่หมอนหมอนสไปเดอร์แมนเหรอ เนี่ย
เป็นชมพู
นี่อะไรคะเนี่ยฮะ
ชมพู นี่มันเป็นแบบนี้
โอ้ยมันไว้ทำอะไรเป็นกระเป๋าเหรอ หรือว่าเธอไว้ถือเฉยๆ
ไม่ใช่ สีมันนิ่มๆอุ้ย
อืม ด้านนี้เป็นอะไรด้านนี้เป็นชุด Star Wars นะ เออนี่ดาบ Star Wars
นี่
<laughs> อ่ะไปมีของเล่นไหมลองไปเดินดูสิ
ไหนอันดับสตาร์วอร์
นี่ไงดาบ Star Wars
อ๋อ
ฮะ
หนูขอสีแดง
อืมสีแดงอ่ะ
เจ๊แค่สีเขียว
โอ้ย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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดึงดิอ่ะอ่ะ อ่ะอุ้ยเป็นไง หนักไหมโอ้โหหนักอ่ะ อ่ะมีอะไรอีกคะเนี่ย
ไลออน ดำไลออนแมน
ไอออนแมน
อุ้ยมีธนูอีกแล้ว
อืมค้อนชอมีธนูด้วยนะ
เออไหนอะ
เออ เออ อ๋อดูสิ อุ้ยนี่ปลาหมึกเหรอมาดูแก้วปลาหมึกอะ ใครกล้ากินมั้งนี่แก้วปลาหมึก
ไม่กล้า
ฮะ ดูสิน่าเกลียดนะ
น่าเกลียด อุ้ย
<laughs> นี่อะไรคะ <laughs> ฮะปลาหมึกเหรอ อืม
อันนี้ Daddy finger Daddy
อันนี้ Flying Dolly
นี่นี่มันมีฉลามวาฬเฮ้ยเฮ้ย
Flying Dolly เอามา อุ้ยนี่อะไร
อันนี้ฉลามวาฬ
อ๋อฉลามวาฬ
อยากได้อะป๊าป๊า ชอบอยากได้
อืมมันคืออะไรอะเนี่ยฮะ
จุม
อะไรคะเนี่ยฮะ เออแมวเหรอ แมวเหมียวโอ้โหของดิสนีย์เต็มเลยนะ
อุ้ย
อ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรคะเนี่ย
นี่กรงหมา
เป็นอะไรคะเนี่ยฮะ
กรงหมา
โอ้เป็นกระเป๋าหมาใช่ไหมเป็นกระเป๋าหมา
ใช่ เฮ้ยนี่มีหมาอยู่ข้างใน
อ๋อกายหยิบอะไรมาครับกายฮะ กายหยิบอะไรมาครับ
ปิดช่อง
เอออ่ะตรงนั้นมีอะไรอีกเราพาไปดูก่อนสิมีอะไรอีก
อุ้ย
นี่อะไรลูกฮะ
เคยดูมินิเมาส์ตอนนี้ยัง
มินนี่มินนี่คลับเฮาส์เหรอ มิกกี้เมาส์คลับเฮาส์ ใช่ป่ะ
จับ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 
อ๋อ
จับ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 เมีย
อ๋อหุ่นยนต์หุ่นยนต์ Star Wars อ่าเหมียวเหมียวมาเรีย
จับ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 
อ่า อะไรคะเนี่ยนี่อะไรคะเนี่ย ฮะ
น่ารักอ่ะ
แบมบี้ใช่ป่ะ
อืมใช่
แบมบี้โอ้ยนี่ของเต็มเลย
ซิมบ้าซิมบ้า
ซิมบ้าไม่ใช่ซิมบ้านี่ชื่ออะไรนะตัวลูกเหรอนะ
ซิมบ้า
ฮะ
น่ารัก
ไม่ใช่นาร่านี่ตัวพี่อุ้ยนี่แม็กควีน มาแล้วมามาไปไหนมา
มามาจ่ายตังมาไงซื้อของเสื้อผ้า
มาช้อปปิ้งกระจายอีกแล้วอ่า
แล้วใช่แล้ว
เออนี่โอ้โหนี่นี่นี่ชุดนี้ชุดใหญ่เลยดูสิอันนี้ชุดใหญ่เลยโอ้โหมีเจ้าหญิงครบไหม
โอ้โห
ครบไหม ฮะ
ครบเลยนะเนี่ย
ครบไหมคะ
ครบเลย
เออขาดตัวใหม่ๆขาดตัวใหม่ๆ
ขาดเอลซ่าใช่ขาด
โอ
ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยอ้ยากรู้จัง
ดูสิ สามบวก
มามา
เอ่อสี่สิบเก้าห้าสิบเหรียญ
ห้าสิบเหรียญพันกว่าบาท
พันห้าเออถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงกล่องใหญ่มาก โอ้ยอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรเกตเกตดูสินี่อะไรคะ
ของตกแต่ง
อะ กระทาแห่งอาเรนเดลป่ะคะ อ๋อเอเรียลค่ะเอเรียลค่ะ
ชุดนางเงือก ป๊าป๊าคือข้างในป๊าป๊า
ฮะ นี่อะไรคะนี่นี่อะไรคะนี่นี่อันนี้อะไรคะมามาดูหน่อยสิคะ
โอ้เดี๋ยวเปิดของเขาแตก
อะไรคะ ฮะ
ป๊าป๊า
ว่าไงคะ
เปิดไม่แกหนูเจของมันแม็กควีนเจ๋งมาก
อ๋อแม็กควีนเจ๋งมากเลยอ่ะนี่อะไรคะ
เป็นหวีแหวนกิฟต์
โอ้
กระปอยติดผม
นี่เป็นเป็นชุดชุดแบบ
เครื่องแต่งตัวของแอเรียลเออราพันเซลของราพัน
แต่งตัวเลย อุ๊ย ไหนดูดูชุดเจ้าหญิงนี่รองเท้าสวยจังเลยอ่ะดูสิ โอ้
เกดเอารองเท้าไหม
รองเท้าสวยจังเลยดูสิ โอ้โหนี่ของใครอ่ะเอเรียลมีรองเท้าด้วยเหรอทำไมเอเรียลถึงมีรองเท้าอ่ะ
เขาจะขายของเขาก็มีทุก
แล้วนี่อะไรรองเท้าบูทเหรอ
อืม
อ๋อนี่รองเท้าเอลซ่าสวยมาก
ภาวนา
เออนี่รองเท้าอันนาจริงด้วย
อันนาเออเท้าอันนาเอาเท้าอันนาจริงๆด้วย
สวยนะเนี่ย
อืม
น้องใครอ่ะ
เดี๋ยวเราสักครู่ไหม
ราคาเท่าไหร่หรอ
มงกุฎสวยจัง
แต่มันก็สวยดีนะเนี่ยดูสิดูสิ
มงกุฎสวยจังกระทะก็สวย
เท่าไหร่อ่ะ
อืมมงกุฎกระทาสวย
ไม่มีราคา
ไม่มีราคาบอก
เป็น เซ็ต
โหเนี่ยชุดนี้ก็สวยนะอ่า เพื่อนๆว่าชุดไหนสวยคะ
อินอันนี้
รองเท้าไหนสวยคะฮะ
สิบกะยี่สิบเหรียญ
ยี่สิบเหรียญตกประมาณหกร้อยกว่าบาท
หกร้อย หกเจ็ดร้อย
อืม
เอาจริงๆเจ็ดร้อยก็ถือว่าไม่แพงนะ
ก็ถือว่าถูก สำหรับของดิสนีย์นะ เฮ้ยเจ้าหญิงองค์นี้ไม่เคยเห็นนะอุ้ยนี่อะไรนี่อะไรกายเอาอะไรมา ฮะ อะไรมาครับ
ในเรื่องเบลปะ
อ๋ออาสูรเหรออาสูรร้ายฮะใช่ป่ะอาสูรร้ายนี่ชุดชุดอะไรนี่นี่เจ้าหญิงองค์องค์ไหนเนี่ยขอรู้หน่อย แอนแอนเกตอันเนี้ยเจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนา
ไม่ใช่เจ้าหญิงอะไรเรื่องใหม่เปล่า
กระบองเหมือนอันนา
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะกระบองเหมือนอันนา
นี่มีธนูด้วยเหรอเนี่ยนี่อ๋อเจ้าหญิงองค์นี้ไงเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ รู้จักไหมเมอริด้า
ไม่รู้จัก
ใครเคยดูมั่ง
หนูหนูรู้จัก
<laughs> เมอริด้า
ป๊าเรามีชุดเจ้าหญิงสามแบบต้องซื้อรองเท้าสามคู่เลยไหม
เยอะแล้วเนาะ
นี่ไงไอ้มงกุฎ
เออ จะจัดอะไรกันเต็มขนาดนั้น
ต่อ
นี่
ไหนกายจะพาปาไปดูอะไรปะ
จะบอกให้
ของหนึ่ง
อ่า
องค์หญิงเกตนะคะสามชุดใส่คู่กับรองเท้าอะไรรู้ไหม
อ่า
รองเท้าผ้าใบ
อ่า
แนวไง
<laughs> แนวอ่ะ อุ้ยนี่แก้วอันนี้เหรออะไรอ่ะมีม้าด้วย
นี่
มีแมวมีม้า
แกแบบนี้
อ๋อ
Disney Store
อ่ะพาป๊าป๊าไปดูนี่แม็กควีนอันไหน
นี่
แม็กควีนเหรออันไหนครับ
ไกลมาก
ไกลมากเลยเหรอ
ไกลมากกว่าจะถึงอ่ะ
หลงทางแล้ว ไหน
ใช่
หืม
ใช่
ไหน
นี่ไง
อ๋ออันนี้เหรออ๋อที่มีปีกเนี่ยเหรอ เฮ้ยนี่มันใช่แม็กแม็กควีนเหรอเนี่ย
ใช่
นี่ตัวอื่นแล้ว
ไม่ตัวอื่น
นี่ภาคใหม่เปล่าแม็กควีนโอลามา ใช่ป่ะ
ใช่
อืมฟาคอนฮอป
เนี่ย
โอ้เจ๋งมากอันนี้เหรออืม โอ้มีชุดนักแข่งรถด้วยเหรอแม็กควีนเหรอ
ใช่
อืมดีดีเนาะ
เนี่ยมันแบบนี้ด้วย
กายนี่อะไรครับกายดูนี่สิกายนี่อะไร ฮะตัวอะไรครับ
โอรับหัว
โอลาฟเหรออืม
โอรับปากค่ะ
<laughs>
โอรับปากค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย